สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโอ วรุฒก่อนจากไปแทบไม่เหลืออะไรให้ติดตัวเป็นอีกหนึ่งข่าวการสูญเสียของวงการบันเทิงที่สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับคนในวงการไม่น้อยกับการจากไปของอดีตพระเอกชื่อดังโอ วรุฒวรธรรมที่ได้จากไปอย่างสงบโดยโอ วรุฒวรธรรมเกิดเมื่อวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2512 เป็นนักแสดงชายชาวไทยที่มีชื่อเสียงในยุค 90 เป็นบุตรชายของนักแสดงอาวุโสแรมวรธรรมและเป็นหลานตาร้อยโทหม่อมหลวงพร้อมกุญชรพี่ชายพลโทหม่อมหลวงขาบกุญชรโอจบการศึกษาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนและไปเรียนต่อที่อังกฤษเพื่อเรียนด้านการบินเข้าสู่วงการโดยการชักชวนของคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณโดยเรื่องแรกที่แจ้งเกิดคือภาพยนตร์เรื่องคู่กรรมที่แสดงคู่กับจินตราสุขพัฒน์ตามด้วยเขาชื่อการโกจ๋าปานาโกะเป็นต้นก่อนจะเข้าสู่จอแก้วโดยเล่นละครโทรทัศน์เรื่องละอองดาวพี่เลี้ยงในฝันและอีกมากมายหลายเรื่องนอกจากนี้โอ วรุฒยังเป็นพิธีกรทางโทรทัศน์อีกหลายรายการในอดีตโอ วรุฒเคยได้รับฉายาว่าเจ้าชายสายเสมอเนื่องจากกิตติศัพท์ที่รับรู้กันดีว่าพระเอกหนุ่มมักมาสายในงานแสดงหรืองานพิธีต่างๆชีวิตครอบครัวโอ วรุฒเคยแต่งงานกับเก๋เจษฎาวันจันแตงซึ่งทั้งคู่เคยพบรักกันเมื่อครั้งที่โอไม่สบายและทั้งคู่มีอายุห่างกันถึง 17 ปีแต่ทั้งคู่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันและมีลูกชาย1คนชื่อน้องแอร์บัสอาณาจักรวรธรรมและได้แยกกันอยู่กับเก๋มานานหลายสิบปีแต่ต่อมาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่ามีลูกชายคนโตที่เกิดจากภรรยาคนแรกอีก1คนอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ชื่อเอกแถมหลังจากที่หนุ่มโอได้จากไปก็ยังคงเหลือลูกชายทั้งสองไว้ให้เราติดตามเพื่อให้เป็นที่คิดถึงว่านี่คือทายาทของพระเอกดังที่เป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศมาก่อนภาพล่าสุดของน้องแอร์บัสลูกชายของโอ วรุฒที่ต้องบอกว่าหน้าตาหล่อเหลาฉายแววเป็นพระเอกได้สบายสบายและว่างจากการเรียนสาวเก๋ก็ได้พาลูกชายไปรับงานเดินแบบเสื้อผ้าเด็กบ้างเป็นครั้งคราวเรียกได้ว่าฉายแววความหล่อและกล้าแสดงออกอาจจะมีลุ้นขอเข้าวงการบันเทิงเหมือนคุณพ่อก็เป็นได้โดยตอนนี้น้องแอร์บัสเองก็มีอายุได้ 13-14 ปีแล้วเรียกว่าเป็นหนุ่มหล่อตามรอยคุณพ่อมาติดๆแม้จะมีข่าวว่าหลังจากที่หนุ่มโอได้จากไปนั้นไม่เหลือมรดกหรือสมบัติอะไรไว้ให้ลูกชายแต่สิ่งหนึ่งที่เขาได้ทิ้งไว้ให้ก็คือนามสกุลและชื่อเสียงของคนเป็นพ่อที่สามารถให้ลูกชายคนเล็กเอาไปสานต่อเพื่อเดินสายเข้าวงการได้นั่นเองครับเชื่อว่าแม้ตัวจะไม่อยู่แต่ว่าหนุ่มโอจะยังอยู่ในใจและความทรงจำเป็นแน่ครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก newsheadline.info ขอบคุณครับ